ครับ
เดินแบบครั้งแรกเลย
มาลูก
อะไรนะครับ
เป็นการเดินแบบครั้งแรกเลย
ถูกต้องครับเป็นการเดินแบบครั้งแรกครับตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าผมมีผู้เชี่ยวชาญคนนี้เขาเคยเดินแบบมาก่อนเขาสอนผม
เออ คำแนะนำยังไงบ้างคะโค้ชขาให้คำแนะนำยังไง
อะไรครับ
ให้คำแนะนำเจมีไนน์ยังไง
ให้คำแนะนำ
อ๋อ ไม่ได้เชี่ยวชาญครับ
บ้างผู้เชี่ยวชาญ
<chuckles>
<laughs>
อย่าเข้าใจผิดครับ
เออ
ก็บอกเจมีไนน์ว่าเดินยังไงก็ได้ เพราะว่าเจมีไนน์หล่ออยู่แล้ว
เออ
โอ้โห เกินไป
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 เกินปุยมุ้ย
<laughs>
เป็นไงบ้างคะวันนี้ชุดอันไหนถูกใจบ้าง
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เลือกชุดไปแล้วไหนถูกใจยังไงบ้าง
ชุดที่ผมเลือกให้โฟร์ทเนี่ยผมชอบนะแต่จริงๆชุดที่เขาเลือกให้ผมนี่สีสันก็เอ่อเรียกว่าสะดุดตาของหลายคนเหมือนกันนะ
ใช่
สีชมพูกับสีเขียว ใช่ก็เป็น combination ที่ผมไม่เคยใส่มาก่อนแต่ผมจะลองใส่ดูครับ
แต่แต่ละคนก็รู้ใจกันอยู่พอสมควรเนาะ
อือฮึ
ครับผม
ว่าใครชอบอะไร
ที่มันสวยทุกตัวครับ สวยทุกตัวจริง ๆ
กับแบรนด์นี้เห็นบอกว่าเราเป็นเหมือนแบบแฟนแฟนอยู่แล้วเคยใส่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ เออก็ด้วยความที่ผมชอบเล่นกีฬาทางน้ำด้วยแหละผมเล่นอยู่แล้วแล้วผมก็มีใส่เป็นแบบชุดว่ายน้ำของ Body Glove อยู่แล้วก็เป็น wetsuit อะครับตอนตอนที่ไป เอ่อดำน้ำใช่มีเคยใส่อยู่แล้วครับ
โทษนะคะ
ครับ ก็เหมือนกันครับ เวลาเห็นเจมีไนน์ใส่อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าซื้อที่ไหนจะไปซื้อตาม <chuckles>
อ่ะซื้อตามซื้อตาม อ่ะให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะ
ครับ
ต่อเลย
มาช็อปงาน
อ่ะ
ครับ ก็ฝาก Body Glove ด้วยนะครับ มีชุดให้เลือกซื้อมากมายหลายหลากเลยครับ มีทั้งชุดสวย ๆ มีทั้งชุดว่ายน้ำ มีทั้งชุดทำกิจกรรมทางน้ำ แล้วก็ชุดที่ใส่แบบ everyday look แบบพวกเราสองคน อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ชุดใส่สบายไม่ร้อนครับ
เมื่อกี้เห็นว่าแฟน
เมื่อกี้วันเวทีค่ะพรุ่งนี้จะเปิดกล้องแฟนผม
ครับ
คือ
ใช
ใช่ครั่บ
เออ
เป็น Our Sky ครับ Our Sky สอง
ใช่ครับ ก็จะจะได้คิดถึง
จะเปิดกล้องพรุ่งนี้
คิดถึงบรรยากาศที่ไปทำ เขาเรียกว่าอะไร ไปถ่ายละครร่วมกับเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตื่นเต้นมากครับ เดี๋ยวกลับไปอ่านบทอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ่านยัง
อ่านแล้ว อ่านแล้ว
อ่านแล้วเหรอ มีอะไรแบบอยาก spoil แฟนๆหน่อยไหม
ก็คือ Vice เอ๊ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
Vice
เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด
อ่ะเดี๋ยวหลุด
ความความกุ๊กกิ๊กน่ารักมันยังมีมากกว่าเดิมไหมคะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วมันจะมีอยู่แล้วมันจะมีมากกว่าเดิมจะมีอะไรที่ทุกคนแปลกตากันครับ
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีกี่ตอน
อะไรนะครับ
มันจะมีกี่ตอน
มี สองตอนครับ
มีสองตอนครับ
ใช่
เป็นเหมือนตอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็น Our Skyy นี่จะเป็นรวมทั้งหมด แปด เรื่องครับทั้งหมด เป็นภาคต่อของเรื่องต่าง ๆอย่างเช่น
อ๋อเรามารวมกัน
ใช่ มีแค่เพื่อนกับเพื่อน มี อ่า Vice Versa อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีอีก แปด เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าสนุกต้องรอติดตามครับ
เรื่องของเราจะต้องสู้เรื่องอื่นๆได้ใช่ไหมคะสำหรับ
โอ้
แน่นอนไหม
มันสนุกคนละแบบครับอย่าสู้กันเลยดีกว่า
สนุกคนละแบบ <laughs> อย่าสู้มัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้ <chuckles>
เดี๋ยวนะ เขารุ่นใหญ่กันหมด
ไม่สิของเราต้อง
เราเด็กสุด
ของเราอ๋อรุ่นเล็ก
เขาเราถ่อมตัวดีกว่า
ใช่ เราเราเด็กสุด
ใช่เราเด็กสุด
อย่าเลย
อ่า เขาเรียกว่าสนุกคนละแบบดีกว่า
อ่า ของเราจะมีดนตรีมาให้ทุกคนฟังกันแน่นอนครับใช่
ตื่นเต้นไหมคะเห็นบอกว่าแบบว่าห่างไปนานกับได้กลับมาเจอเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึงในกองอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อ่าที่จริงไม่ห่างเวลาหรอก <laughs> ก็อยู่ๆกันนี่แหละครับเพิ่งจบคอนเสิร์ตไปก็แต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันนานแล้วครับ
ไม่เอา เจอเจอกันบ่อย อืม
ไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายละครถ่ายซีรีส์ด้วยกันนาน
บรรยากาศในกองใช่คิดถึงครับ
ถึงพี่ๆทีมงานครับพี่ๆทีมงาน
ล่าสุดไป outing มาเป็นไงบ้างคะ
ล่าสุดไป outing มาใช่ครับเมื่อกี้ร้องก็เสียงหายอยู่เหมือนกันครับ
พอพอ outing ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า outing ไปตะโกนไปแหกปากที่นั่นมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสนุกครับสนุกตอนนั้นอะไรยิ้มอะไร
เออ
เปล่าเปล่าเปล่ายิ้มให้แฟนคลับไงมันมีปัญหาอะไร
อะไร อ๋อ อ่ะคุณคุณมีอะไรอยากเล่าเรื่อง outing ไหม
ใน
โอ้โห
outing เราเราแต่งตัวเป็นอะไร
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
เออทำไมไหนเล่าเล่าความสนุก
เฮ้ย
<laughs>
เล่าความสนุกให้พี่ฟังหน่อยว่ามันสนุกกันขนาดไหน
เดี๋ยว
ฮะ
เสียงที่หายไป
ตามไปดูในทวิตเตอร์ครับ มีหลุดหลุด
ทวิตเตอร์เต็มเต็มเต็มไปหมด
พี่มาร์กเนี่ยบอกเลยตัวตึงมากๆ
อืม
พี่มาร์กเนี่ยโอ้โห ผมไม่คิดว่าเขาจะหลุดเขาจะเขาเรียกว่าอะไรขนาดนั้น
กอลัมน์
เขาแต่งตัวเป็นกอลัมน์แล้วน่ากลัวมากผมจำเขาไม่ได้เลยตอนผมเจอเขา
<laughs>
จริงๆ มีเรื่องราวมากมายครับ
เฮ้ย
ขยับไปข้างล่างโอเคเรื่องเนี้ย
ใครตัวตึงที่สุด
พี่มาร์คครับ
ให้พี่มาร์ค
ครับ
อยู่กับพี่มาร์กเลย
พี่มาร์คนี่ถือว่า เอ็ม วี พี ทั้งสองวันที่เราไปเลยแบบเอ่อตอนกลางคืนนี่เขาเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งกอลัมน์เป็นเป็นทุกอย่างให้เราแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่
ใช่แต่ว่าเราก็แต่งตัวเป็นบางระจันมาเป็นแก๊งแฟนผมเป็นบางระจันแต่ว่าพี่มาร์คเนี่ยเขาอยากเป็นกอลัมน์จริงๆเขาบอกเขาบอกว่าเขาวางแผนอันนี้ไว้นานแล้วผมก็อ่ะกอลัมน์กอลัมน์ก็กอลัมน์ผมอยากดูเหมือนกันใช่ก็ได้เจอ
แต่พอเห็นเซอร์ไพรส์เลยไหมพอเห็น
พอเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะไปสุดขนาดนั้น
ไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น
มีทาฟันด้วยนะ
เออ
ฟันแบบฟันดำด้วย <laughs> ใช่เซอร์ไพรส์ครับแล้วก็มีตำนานมากมายที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเอาวิกของซิซี่มาใส่อ่า
อ่า
นั่นเราก็แปลงกายเป็นผู้หญิงสักชั่วขณะหนึ่งก็แปลกใหม่ดีครับ
สนุกสนุกขนาดไหนคะสำหรับทริปนี้
<laughs> สนุกครับสนุก
ลูกทำไมเป็นแก๊งบางระจันทำไม
อ่ะ
เพราะว่าเหมือนพี่วินนี่เขาชอบเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับยุคยุคเก่า
ชอบยุคเก่า
ชอบชอบ period ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยพี่วินนี่เขาชอบพูดคำคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเขาเดินไปเขาเดินมาเขาชอบพูดคำโบราณอะไร
เขาจะเขาจะมีแบบคำคำประจำเขา
ไม่ต้องพูดดีกว่า อ่าใช่เขาไม่ใช่ว่า
คำประจำของเขา
ใช่ก็เวลาก็เลย เออทำไมไม่เอาบางระจันมาเลย เพราะว่าเขาชอบคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาแต่งเป็นหัวหน้าทัพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นลูกน้องของเขา
อ่า อ่า ถูกต้อง
ใช่ก็ก็เริ่มมาจากพี่วินนี่ครับ
ครับแล้วด้วยความที่บางระจันเป็นแก๊งอยู่แล้วด้วยเราก็เป็นแก๊งเหมือนกันก็นี่แหละครับไปเป็นแก๊งเลยครับ
ใช่
จนถึงวันนี้น่ะรอยรอยแทททูออกหรือยัง
ไหน
ออกออกแล้วออกแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วออกแล้วออกแล้วไม่มีไม่มีไม่มีขัดขัดแล้วขัดเรียบร้อยใช้สกอตไบรท์ขัดเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไม่ที่จริงอ่ะผมอาบแป๊บเดียวอ่ะผมถูแป๊บเดียวออกเลยนะ
คุณใช้อะไรถู
ผมใช้น้ำน้ำเปล่าๆถูอะน้ำร้อนอ่ะ
น้ำร้อนเลยเหรอ
ใช่แล้วไม่ใช่น้ำอุ่นในฝักบัว
น้ำร้อนเลย
จริงเหรอ
จริงคุณไม่อาบน้ำหรือเปล่าเอาจริงขนาดกางเกงคุณยังใส่มาสามวัน
ผม อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ต้องแถลงไขก่อน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อยากจะให้เห็นอ่ะอยากให้ insert ภาพมากเลยกางเกงคุณอะ
มีภาพอยู่แล้วแหละบอกเลยเต็มทวิตเตอร์เลย
คุณกางเกงคุณจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นกางเกงยีนขาสั้นใช่ไหม
เป็นกางเกงยีนขาสั้น
แล้วคุณก็จะผูกอะไรไว้ข้างหลังไม่รู้เหมือนกันอะคุณผูกอะไรไว้
อ่ะ มัน
อ่ะไม่เป็นไรชี้แจง
ด้วยความที่กางเกงเนี่ยมันหลวม
เออ
จริง ๆ ตอนแรกผมเตรียมเข็มขัดไปแล้ว แต่ว่าเข็มขัดเนี่ย ตอนปาร์ตี้เนี่ย ผมเหยียบไปพัง
อ๋อ
ไอ้ตรงหัวมันอะมันล็อกไม่ได้แล้ว
ก็เลยดี ไอ วาย เพราะว่า
ผมก็เลย ดี ไอ วายเอาสายชาร์จมา
เวลาเสียบได้เลย ผมเห็นอะมันเสียบได้เลยฮะ
อะไรเสียบได้เลย
มันเสียบแบบเข้าเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาแล้วก็เสียบเข้าชาร์จได้เลย
อ่ะอันนั้นผมไม่ได้คิดถึงไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
เออ
แต่ว่าผมแค่แบบเอามา ดี ไอ วาย ก่อน เพราะว่าตอนนั้นกางเกงจะหลุด
อืม
ก็เลยเอาสายชาร์จมาผูกไว้ข้างหลังเป็นเข็มขัดแทน
ตกลงคุณได้อาบน้ำไหมเอาเอาดีๆเออ
ผมตกลงผมได้อาบน้ำคุณจะบ้าเหรอผม ผมอาบน้ำทุกวัน แต่ว่าผมแค่จริงๆผมเตรียมกางเกงไปสองตัวด้วย
โอเคโอเค
แต่ว่ากางเกงอีกตัวนึงอ่ะมันเลอะน้ำที่เอ่อผมไปว่ายน้ำมา แล้วผมแบบเอามาวางไว้ แล้วมันไปทับกางเกงตัวนั้น แล้วกางเกงตัวนั้นเป็นสีขาว
ได้เดี๋ยวผมซื้อกางเกงบอดี้โกลบให้
เออ
เอ้ย
ดีป่ะ สุดยอดนี่เลยขายของด้วย
ขายของ ขายของ
ใช่แต่แน่นอนว่าผมอาบน้ำนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยว่างๆแล้วกลับมาจาก outing แล้วผมขัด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 ด้วย Scotch-Brite ออกแล้ว
สกอตไบรท์เลยเหรอ
สกอตไบรท์เลยเหรอ
ใช่ Scotch-Brite
ไปเลยเหรอ
Scotch-Brite
โอเคโอเค
แต่ละคนคนนั้นน้ำร้อนคนนี้สกอตไบรท์
เนี่ยแดงเลยเนี่ย แดงไม่รู้อะแต่ว่าผมขัดด้วย Scotch-Brite เพราะว่าสบู่ธรรมดาไม่ออก
ได้เดี๋ยววันหลังผมช่วยขัดให้ไอ้
เออเอออะไรฮะ
เดี๋ยวมันจะได้ออกไง
อะไร
คุณจะได้ไม่เจ็บไงผมสงสารคุณ
อ๋อเหรอ
<laughs>
<laughs> แต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยนะ ว่ารอยสักของวินนี่ที่เป็นไก่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะเอาออกยังไง
ใช่จริงๆเขาจะถูยังไงผมว่าเขาถูไม่
เออ อาจจะถูไม่ถึงนะ แต่ว่าอาจจะมีสตางค์ช่วยอยู่แล้ว
ได้
เอ้ยบ้าจริงนะเออนั่นแหละ
โอเคเอาเมื่อกี้คำถามคำถามคืออะไรนะพี่
ใช่ครับพี่กลับไป meeting ที่กัมพูชา
meeting
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่คงงงเนาะเมื่อกี้เราพูดยาวไป
meeting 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 กัมพูชาแฟนๆน่ารักมากๆแฟนๆกัมพูชาน่ารักมากครับให้การตอบรับเขาเรียกว่าอะไรมารอที่สนามบินกันเยอะมากครับอบอุ่นมากเหมือนแฟนๆกัมพูชาที่เขาผมว่าเขาเก่งมากเขาพูดทั้งภาษาอังกฤษได้ท
กลับมานิดนึงเออ อืม
ั้
ภาษาไทยพูดภาษาไทยชัดมาก
งภาษาไทยได้ และภาษากัมพูชาใช่ครับ
อืม
ที่ผมยังอึ้งตรงนี้อยู่เลยครับใช่
อืม ใช่ใช่
เขามีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหม
มีมีมีเป็นเอ่อโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ข้างหลังแบบเอ่อฉายบนจอ
มี
อืม
ใช่แล้วก็มีเขียนซับไตเติลมา
อืม
แล้วคือพวกผมเนี่ยแบบเหมือนเหมือนจออยู่ตรงเนี้ย แล้วจอมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วพวกผมก็ยืนอยู่ใกล้จอมากซับไตเติลก็ใหญ่
อืม
ผมก็เลยต้องอ่านแบบ
อ่านไม่ อ่านไม่หมด
อ่านอ่านแบบไล่เรียงตาม
เจมเจมเจมว่าแฟนคลับเขางงว่าทำไมเราพูดเยอะอะไรขนาดนี้เขาถามประโยคเดียว
<laughs> ไม่เราเล่าเรื่องไง เราเราไม่ได้เจอเราไม่
เราพูดเก่งแล้วเราไม่ได้อ๋อเราไม่ได้พูดแบบนี้นานแล้ว
เราไม่ได้พูดอย่างนี้นาน
เออเราเก็บกด
เก็บกดใช่เก็บกดมาจาก
โอเคเราก็เลย
outing นั่นแหละ
ครับขอขออนุญาต
อ่ะ
ความความรู้สึกนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่ได้เห็นโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้
พูดนะครับ
ดีใจครับดีใจไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยครับ ใช่ ก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆกัมพูชาด้วยที่ที่ไปที่นั่น มีแบบแฟนๆจีน ญี่ปุ่นเอ่อเกาหลี อเมริกาก็มา
ก็คือไปกัมพูชาเพื่อจะมาเจอเรา
อินโดฟิลิปปินส์กัมพูชาใช่ มีแฟนบางคนแฟนจากไทยก็มา
សួស្តី ผมผม
សួស្តីเหรอ
សួស្តី
เออจุ๊บคเนียอะไรนะ
อ่าจุ๊บคะแนนชับชับนี่
เออ
อีบองสลางโอน
แล้ว I love I นี่ เอ้ย
เก่งอ่ะผมเก่งมากเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
โหแป๊บนึงนะ ทำไมถึงตอนนั้นอะจำไม่ได้แต่ตอนนี้มาจำได้
ผมเก่งผมเก่งไหมผมเก่งไหมเก่งอยู่ผมเก่ง
เออ ชมตัวเองซะแล้ว ปล่อยเข้าไป
<laughs>
ครับ
แฟนมีต ไปหาแฟนๆที่ประเทศอื่น
ครับมองโซดาโอเค
จะมีไปหาแฟนๆประเทศอื่นๆอีกไหม
ได้ครับ จะมีมีแน่นอนครับ มีไปญี่ปุ่น เอ้ย
มีบอกแล้วเขาบอกแล้ว
โอเคบอกละ <laughs> โอเคกลัวโดนโดน
แล้วก็อีกอื่นอีกเนาะ
มีไปที่ญี่ปุ่นมี
เกาหลี เกาหลี เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่าง
แป๊บนึง เขายังไม่ได้บอก
เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่างเฉยๆ <laughs> ตายแล้ว
เอาก็เรียกว่าอีกมีอีกหลายประเทศละกันเนาะ
<laughs> ใช่มีอีกหลายประเทศให้เราติดตามครับ
ใช่ใช่